เลยเนี่ย ชุบ ตัวอ้วนเลยครับ เสร็จครับโอ้โหไข่เต็มต้องเลยเนาะนี่ครับ นี่ครับปึ๊บเสร็จ ปุ๊บอ้าวแหมหนึ่งตัว ตัวครับ ที่กรุงอยู่บนป่ายไม้มั้งครับเดี๋ยว ออกมาจะได้เนี่ย ครับ ไปไหนแล้ว เอ้ามินี่ตัวอุ้ยสองตัวครับตรงนี้ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน โอ้ผมไม่ได้กล้าว่าจะมาจับที่กุ้งเลยเนี่ย ชุบ ตัวอ้วนเลยครับนี่ มาเก็บเบ็ดครับผมได้มา4-5 ตัวแล้วนะแล้วใส่ปุ๊บ มันบันนี่เด้อนี่ มันมุดลงไปในย่ามนะครับ อุ้ยแมงอย่างนี้แมงมุม ตัวบนก่อนตัวบนอยู่ไหนนะ อยู่ไหนแล้วนะ เอาหายไปไหนละ
นู่นนะครับ
โอ้โห ไปไหนวะ ความพยายามมาก นองมันลงมา นองโอ้ตัวนี้ตัวเมียครับโอ้โหใครเต็มกล้องหรือเปล่าวะ อ้าวล่วงเซต นี่ โอ้ย โอ้พอครับจะใครเต็มต้องนะครับนี่ ยังอ้วน เก็บครับ ใส่กระเป๋าปุ๊บมันไตเข้าไปในกระเป๋าเลยนะครับ ปุ๊บแน่นมุดลงไปเลยท่าง่ายอย่างเลยครับ หลายตัวแล้วนะครับเนี่ยไปมาผมมาเก็บเบ็ดไปมาผมได้จิกกุ้งหลายตัวแล้วครับ โอเคเก็บเบ็ดต่อครับ ตกแกครับ จิกกุ้งนี่เห็นไหมครับนี่ นี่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 โอ้โห นี่ตัวนึงครับนี่ นี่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  เก็บอุ้ยร่วงเฮ้ยเก็บเก็บ ใส่ถุง ปึ๊บ นี่ไง มันหนีเลยแล้วก็ บนเรื่องตัวนะครับ เดี๋ยวโอ้โหอย่างนี้ ไม่ได้หลายตัวแล้วตอนนี้นี่ใครจะบังหันครับ นี่ครับโอ้เรื่อยๆครับ <laughs> กลายเป็นว่าผมมาเก็บจิกกุ้งเลยครับตอนนี้ จุดประสงค์คือมาเก็บเบ็ดนะครับเนี่ย นี่เห็นก็ พอตามก็ใหม่ไม่มีด้วย จับมาเลย เบ็ดอยู่ไหนนะเอาเบ็ดอยู่ปุ๊บ โอเคครับ หลังจากที่ว่าน้ำมันท่วมนะครับผมเก็บเบ็ดแล้วผมไม่ได้ปลานะแต่ผมได้จิกกุงหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะปาไปโซ่จิกกุงแตนนะครับโอเคครับไปโซ่จิกกุงกัน เมื่อกี้ตั้งใจซ้อมเจอนะครับ นะครับเจอแล้วครับ พออยู่ก็มาครับ นี่ ก็ยังสูง โอ้ได้น่าจะได้เป็นโอ้โห7-8 ตัวแล้วครับ เสร็จครับโอ้โหไข่เต็มต้องเลยเนาะถ้าเป็นตัวเมียแต่ว่านี่มันเป็นตัวผู้ครับดูครับ ยังอ้วนอ่ะ โอ้โหดูนี่มีเจ้ากุ้งแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวเก็บตัวครับท่านแม่มันนะ อ้าวเจอแถมตัวครับเดี๋ยว โอ้ยังเยอะ จังว่าจะเจอก็เจอเอ้ยอ้าวตัวนี้กระโดดออก คือผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะครับผมได้กะว่าจะมาเก็บที่กุ้งนะครับผมก็เลยเอาใส่ถุงครับ นี่ตัวครับนี่ พอครับ นี่อุ้ยสองตัวเลย ครับ ครับมันอยู่ในหูเลยนะครับ เอาจะไหนนี่ ลุกไม่บออกอ่ะ โอ้มันขำหูครับ โอ้บออกอยู่ในหูอ่ะเสียดาย
แบบนี้อะ
ไหนอยู่ไหน โอ้อยู่พูดถึงตัวโอ้โห เฉพาะต้นไม้ต้นนี้นี่ผมได้หลายตัวแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขออยากเคลียร์ตัวในหูนี่ออกมาก่อน ออกมา ออกมาแล้วนี่เก็บครับอันนี้เป็นแบบตัวน้อยนะครับ เก็บครับ นี่แหมครับนี่แหม ออกสิออกสิออกมาแล้วออกมาแล้วไปแล้วไปไหนนะ อ้าวตัวนี้ตัวเมียครับ นี่ครับ โหแล้วก็ติดอยู่ท่านหนึ่งตัวหนึ่งเดี๋ยวอ้อมไปไล่พุ่นอ้อมไปไล่พุ่น โอ้ ไก่มาเก็บจะกุ้งง่วนครับตอนนี้ ต้นไม้ต้นนี้นี่ผมได้หลายตัวแล้วนะ มันจะมีแหมกอ เดี๋ยวอ๋ออยู่นี่ปั๊บเสร็จครับ โอ้ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆ อ้าวยังแจมครับตอนนี้ ตรงเห็นหน้าพอดีๆโอ้กาจุดนี้ผมได้4 ตัวแล้วนะครับ เก็บครับผมได้เอาถุงมาไม่ได้กะว่าจะมาเก็บที่กรุงนะครับ <laughs> จุดประสงค์มาใส่เบ็ดนะครับเนี่ย อ้าว แต่มันแบบขึ้นสูงขนาดนี้ครับ คือว่าต้นไม้ต้นนี้มีหลายตัวครับ อ๋อแบบนี้ละ ครับอยู่ตรงนี้เห็นตัวนะครับ หอมน้อยๆเนี่ย ชึบ นี่อันนี้เป็นแบบตัวน้อยนะครับ เก็บหมดครับตอนนี้จังหวะนี้ป่ามาได้ครับเก็บที่กรุงเต็มครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยว แต่ผมนี่โดนหลายตัวเลย มีทั้งสูงมีทั้งต่ำ ดีนะครับมันขึ้นมาสูงอ่ะ ถ้ามันขึ้นก็ไม่สูงนี่หาไปเจอนะครับเนี่ย นี่ผมมี เมื่อกี้ได้นี่สองตัวครับ ได้เกาะเก้านี่สองตัว ไส้เดือนหนีน้ำดู โอ้โหมหาศาล มหาศาลไส้เดือนครับ แต่ผมมาหาที่กรุงเลยมาดูเกาะนี่เนาะเกาะนี่มีก่อน ไหน ตรงนี้มีตัวนึง แล้วก็ตรงนี้ผมเห็นอีกตัวนึงนะ แต่ไหนเมื่อกี้ตากล้องเห็นตากล้องตรงไหน ซูมซะขนาดนั้นถ้าผมไม่เห็นนี่ เฮ้ยอันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็กครับ นี่โอ้ยโอ้ย นี่มาดูตัวนี้ตัวนี้ของผมนี่ตัวใหญ่ เฮ้ยตัวนี้สองตัว สองตัวครับสองตัว ตัวเล็กตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวนึงนี่ตัวใหญ่อยู่นี่ เฮ้ยเผลอผู้ชายไปละ ตื่นเต้นเกิดครับนี่ครับโอ้เห็นหนึ่งตัวครับเห็นหนึ่งตัว เก็บครับ ทีนี้ตัวนะครับนี่ติดอยู่เริ่มนี่ คึบนี่ โอ้โห มาท่าโค้ดครับ <laughs> ปิดวัตถุประสงค์นิดหน่อยครับวันนี้ ใส่ก็โอเคอยู่ครับ ใส่ลงไป หาก่อน หาไหม ชอบอยู่เก้าเดิมอ่ะ ชอบอยู่ใกล้ๆกันครับ นี่ตัวนะครับ นี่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 ครับ อันนี้ยังบอกหุ้มปีกเลยครับเนี่ย ปีกยังบอกหุ้มก้นเลยโอ้ ชุบนี่เฮ้ยออกมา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 เฮ้ยเอ้าเข้าไปทางในเฮ้ย นี่ครับ ตอนนี้ปีกยังบอกหุ้มก้นเลย เก็บเรื่อยๆครับปีกบอกหุ้มก้นแต่ตัวใหญ่กว่าปีกหุ้มก้นบางตัวนะครับ โอเคครับเก็บครับ เดี๋ยวพอแวดเข้านี่ละ มันชอบอยู่ในหลืบอ่ะ นี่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 ฝั่งนี้นี่เอานี่เอานี่ นี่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 กำลังตายเลยนี่ เนี่ยถ้ามันมีคือมันอยู่ละแวกเดียวกันเลยครับเนี่ย นี่ครับปึ๊บเสร็จอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยังแจมครับกลายเป็นว่าผมมาหาจิกุงที่แต่ละตอนนี้ จริงจังกับการหาจิกุงมาก แต่เป๊กอะมันหนีแบบมันหนีขึ้นสูงอะ มันก็แค่แบบ หนีขึ้นพ้นน้ำครับ โอเคหาต่อครับหาต่อ เฮ้ยนี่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  <laughs> โอ้นี่นี่นี่ นี่ครับปึ๊บเสร็จครับ <laughs> โอ้สามตัวติดเลยครับตอนนี้โอ้ยังเจม เดี๋ยว เอ๊ะในลืมไม้นี่มีกันนี่ นี่เป็นไง อ้าว นี่ตัวหนึ่งตากล้องเห็นครับ แต่ผมไม่เห็น เก็บหมดนะครับ ตอนนี้ผมเก็บหมดนะครับ ป๋าปลากินครับ เก็บที่กุ้งครับ นี่ นี่ เนี่ยผมกะแล้วมันต้องมี นี่ นี่ลืบ นี่ลืบ นี่แกะออกมาเลยครับ แกะจี้กุงครับ <laughs> โอ้ย ยังแกมครับ เป็นสิบเป็นซาวแล้วแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวสแกนหาจุดอื่นเลย เก็บครับ เก็บ เพียบครับ เพียบ ต้นนี้น่ามีขนาดเลยอะ อยู่ตรงไหนเนี่ย ต้นนี้มีจะได้ อ๋อ เจอแล้วครับ นี่ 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 อึ๊บ เอ้า ตกน้ำ ตกน้ำ อ๋อ นี่ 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 ยังได้อยู่ครับ โอ้ อันนี้ตัวเมียนะครับ นี่ มีโอกาสที่ไข่เต็มต๊องนะครับ พอจะได้เป็นตัวเมียครับ มันมีแหลมๆ ที่ก้นครับ นี่ครับ โอเค เจอเรื่อยๆ นะครับ เจอเรื่อยๆ เก็บครับ เก็บ นี่ตัวเดียวนะ มีอีกไหม โอ้ย มี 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 โอ้ ยังอ้วนครับ นี่ ตัวผู้นะครับ แต่ยังอ้วนเลย โอ้ ไปไหนนะ ชุบ ปุ๊บ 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 โอ้ ไปไหน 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 โอ้โห ทำไมมันอ้วนขนาดนี้ <laughs> ที่กุ้งยังอ้วนเลยครับ โห เก้าเดียวสองตัวครับ เดี๋ยว เนี่ย เวลามันเจอ มันเจอต้นหนึ่งสองสามตัวนะครับ เก็บครับ เก็บ นี่ก็ แหวกกี้นี่อันตรายครับ เพราะว่าช่วงนี้แมงก็อย่างมาขึ้นหนีน้ำหมดครับ เดี๋ยวเจอแล้วผม เจอแล้วครับ เมื่อกี้ อ๋อ นี่วนๆ เมื่อกี้ก็เจอตรงต้นนี้ แล้วก็ไปเจอตรงต้นนั้นเห็น โอ้โห ตอนนี้นายยามมันเริ่มทะเลาะกันแล้วครับ อ๋อ บ่เจอก็บ่เจอแต๊ๆ ไม่ใช่แบบนี้ครับ เดี๋ยวขอวนมาแถวๆ นี้หน่อยครับ เผื่อมันจะมีครับ แบบนี้ เฮ้ยนี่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 ครับนี่นี่นี่ตัวนี้นี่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  นี่ เกิดจ้องขนาดเลยครับ ปึ๊บนี่โอ้ยจิกกุงตัวอ้วนครับ ยางเยอะนะครับตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่จะหาว่าผมเอาของเก่ามาปล่อยแล้วก็จับนะครับ มันไม่ค่อยหันนะครับดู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 โอ้โหไตออกนะครับยางเยอะครับตอนนี้ จุดประสงค์มาซอดป่าโอ้เก็บก่อนเก็บ นี่ตัวน้อยครับ เดี๋ยวมาพอครับตอนจบว่าผมจะได้จิกกุงกี่ตัวนะครับ มันจะอยู่แถวๆโซนเดียวกันนะครับเนี่ยโซนได้แต่โซนเนี้ยเนี่ยวนอยู่แถวเนี้ย เลยไปทางปุ่นกับบะโดนนะครับไปทางปุ่นกับบะโดนละ ครับตากล้องเขาหันนะครับนี่นี่ตัวนี้ตัวนี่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 ตัวนี้นี่นี่ นี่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  นี่อุ้ย เอ้า โอ้นี่โอ้จะใครแบบใครเต็มต้องครับดูครับ โอ้ยเวลาเจอเนี่ยบอกแล้วมันเจอใกล้ๆกันครับแต่กล้องเจอตัวหั่นนะครับ แต่ผมมาเจอตัวใกล้ๆกันนะครับ ไปกันไปใหญ่เลยครับ ชุบโอ้ยกระโดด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  นี่ได้อยู่ครับ โอ้เจอเรื่อยๆครับเจอไอ้แต่ตัวนี้บักไข่อะบอกมีไข่ครับตัวนี้ มีอย่างวะเนี่ย เจอเรื่อยๆเจอติ๊กๆครับ เปลี่ยนกันเจอครับผมเจอของตากล้องเจอของครับ มีไหม เดี๋ยวนี่มีไหม ครับนี่แบบนี้ เนี่ยวนอยู่ที่เก่าเนี่ยครับกลับมาวนที่เก่าละ <laughs> กลับมาวนที่เดิมแล้วครับ มันมีก็มีอยู่แถวเดิมอ่ะ แถวนี้ นี่ นี่ครับโอ้บอกแล้วมันเจอเรื่อยๆครับ ถ้ามันเจอมันก็เจอแถวๆที่เดิมๆนี่นะครับ นี่ครับ โอ้โหมีแต่ไส้เดือน โอ้ยหมดละตอนนี้ถ้าจะหมดละ แต่มันแบบขึ้นสูงนะครับเจ๊กุ้งแปลกมาก ยัง นี่ต้นนี้ก็เจอนะครับ นั่น มีขั้นตัวนะครับ ผมว่าแล้ว ถ้ามันมีมันจะเจอครับ นี่ ได้สองตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่เป็นแบบพันธุ์เล็กนะครับเป็นจิกกุงนะครับแต่เป็นพันธุ์อ้าวไปแล้วไปแล้วไปไหนละ อ้าวจมไปเลย อ้าว อ้าว อ้าวหายครับ เสียงเอาตัวนี้แต่ครับตัวนี้ก็ที่หันอยู่ ชุบนี่ตัวนี้ครับตัวใบใหญ่ได้กระจิกกุ้งนะครับเอาไปทอดได้อยู่ครับ เก็บหมดครับตอนนี้ ได้หลายแล้วครับได้หลายแล้วครับ ถ้ามันเจอมันจะเจออยู่ใกล้ๆกันนะครับ แบบนี้นะ ต้นนี้เดี๋ยวกี้ได้ตัวแรกเอ้ยไม่ใช่ตัวแรกที่ว่าทายคลิป ที่เก็บตัวแรกนะครับ ถ้ามันมี มันก็น่าจะมีแหม อย่างแบบนี้แล้วล่ะ เออแบบนี้แล้วครับ พอจะได้ก็ไปเจอแล้วตะกล้องก็ไปเจอแล้ว วนครับ หาวนนะครับตอนนี้หาวน วนก็มาที่เก่าผมละ แบบนี้แบบนี้ เจอลองไปตัด เนี่ยถ้าแต่แค่แถวนี้ก็มีนะครับ แถวนี้ก็มีอ้าวเจอ เจอครับเจอหันกับตากล้องเห็นหรือเปล่า ตากล้องมาหันได้เลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันมีมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับวนๆกันอยู่แถวๆนี้แหละครับ เก็บครับ ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับดูโอ้ยอ้วนๆเลย ถือว่าคุ้มอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะไปสรุปกันครับว่าผมจะได้จิกุงกี่ตัวได้นักอยู่นะครับเนี่ย ต้องติดสูงๆมันก้อมที่สูงอ่ะจิกุงอ่ะ ทั้งที่มันสามารถไต่ขึ้นไปบนต้นไม้ได้แต่มันบักกล้าไต่ครับ มันเป็น มันบักกล้าขึ้นสูง ที่แถวนี้เขาไปเจอนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเจอเห็น ก็แต่ก็มาเจออย่างนะ ไหนอยู่ไหน อ๋อ ตากล้องเราเจอนะครับตัวนี้ ตอนนี้ผมมาหันเนี่ยโอ้โห เราจะมาช่วยชีวิตมันนะครับ <laughs> เฮ้ยสองตัวสองตัว พูดหนึ่งตัวพูดหนึ่งตัวเนี่ยเวลาเจอมันเจอพร้อมกันหลายตัวครับ ซึบนี่หนึ่งตัวครับ เก็บครับพูดหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยบอกแล้วครับเวลาเจอมันจะเจอหลายตัวครับนี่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  แต่กล้องเห็นหนึ่งตัวผมเจอหนึ่งตัวอีกแล้วครับฟึบนี่ครับโอ้ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับ ยังเจ็มครับ มาหาปลามาได้ปลาใต้จิกกุงกันยังดีครับ <laughs> นี่ก็เอ๊ะถ้ามันอยู่แถวนี้นี่มันน่าจะมีแหมครับ เดี๋ยว ลองพอแวดๆนี่ก่อน มันบะก่อยจะมีตัวเดียวครับ ใกล้ๆนี่มีหรือเปล่า นี่มาพอนี่ครับนี่ครับแต่ตัวเป็นไงนะครับ นี่ครับ นะครับ มันจึงมีครับมันจะมีใกล้ๆกันเนี่ย นี่ตัวนี้ มีอีกไหม รอบต้นนี้หมดแล้วเหรอ นี่ผมว่าแล้วตอนนี้มันต้องมีครับนี่ตัวนะครับ นี่ตะกี้เขาได้ตั้งนี้นะครับ ตะกี้เขาได้ตั้งนี้นะ มันจะอยู่แวะกันนะครับนี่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  ตัวยางใหญ่เห็นแล้วครับ ปั๊บเข้าไปโอ้ยอย่างอ้วน นี่เห็นก็ สแกนหานี่ โอ้ได้จะเป็น20-30แล้วกันครับถ้าผมว่าไอ้หน้าบะพิษนะ ลองพอต่อครับเอานี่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  นี่ นะครับ นี่อยู่หลังต้นไม้นี่ครับ ฟึบ นี่เห็นหนึ่งตัวครับโอ้ ตัวบ่ค่อยใหญ่แต่โอเคครับ สายตาผมนี่จับจ้องเลย มันจะหามันจะอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยครับ คือนี่ใส่ผิดประเภทครับ เอาถุงมาใส่จิกุงเนี่ย โอ้ยจะออกจะออกจะออกมันเริ่มจะออกแล้วครับเพราะมันมีหลายตัวครับ กำแรงนี่มันมีตัวเดียวตัวสองตัวมันบอกออกครับ มีไหม โอ้ยพูดแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็นนู่นนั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 ่นเห็นไหม เห็นอยู่ไกลๆเลย เอ้าได้ปูมครับ แต่เก็บนะครับตัวนี้ ปุ๊บเอ้า นี่อันนี้มันใจที่กุ้งนะครับเฮ้ยแมนยูแมนยู แมนยูครับ นี่เห็นตัวนี้ บนต้นไม้ต้นนี้มีแหมกอ มีแล้ว จะออกจะออกโอ้จะออกจะออก อุปกรณ์มาถูกต้องครับ <laughs> มีไหม เฮ้ยนี่มาดูแมลงกิ่งไม้ครับ นี่ นี่แมงกิ่งไม้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ปล่อยเลยตัวนี้ เอาไว้ปล่อยต้นสูงๆครับ เฮ้ยมดไม่เอาครับมดไม่เอา โอ้ย น้ำท่วมป่าครับ ไป ขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้เขาบกิน <laughs> แต่ถ้าเกิดเขากินมันบ่รอดครับ นี่ตัว ฝนก็ตกบ่หยุดเลยครับ
ดูนี่ตัวนึง
ไหน
มันกิ่งไม้แล้วเฮ้ยบนไม้เลย เอาบนนู่นเลยเห็นไหม
โอ้โห เห็นได้ยังไงก่อนตากล้องเห็นนะครับผมมาเห็นนะครับ โอ้ย ต้องขึ้นเดี๋ยว ไอตัวนี้ต้องปีนครับ ปึ๊บโอ้เป็นตัวที่สูงที่สุด <laughs> ที่เก็บนะครับตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ครับตัวนี้ ดีไหมเนี่ย โอ้สายตาสูงส่งมาก ไต่ออกแล้ว โอเคไปหาต่อครับหาต่อ อึ๊บถ้าเอาก๊อกมาใส่นี่ จะหั่นได้นะครับว่าผมได้มากี่ตัวแล้วอันนี้ผมได้ใส่ก๊อกครับ นี่ รถอยู่หลังก็ไม่นี่ครับ นี่ครับ ไหนออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ชัดเจนมาก ว้าวอีกหนึ่งตัวอ้วนๆครับโอ้ ถ้ามันมีนี่ ไอแถวนี้น่าจะมีเห็น อันนี้คือใกล้เข้าฟังเลยๆนะครับนั่น อ๋อนี่ เดี๋ยว นี่ครับนี่ มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่ครับ ชุบนี่ อีกหนึ่งตัวครับ ว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวจะเสาะไปเรื่อยๆครับ ไปออกที่ไป อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับ โอ้ยสองตัวสองตัว
สองตัว
สองตัว ไม่เคยเจอทีละตัวครับเก็บตัวใหญ่ก่อนเก็บตัวใหญ่ก่อนจุ๊บนี่เก็บครับ โอ้โหเอ้ยจะออกจะออก โอ้จะออกจะออก อุปกรณ์พิเศษครับแนมตัวแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่ ไอตัวแดงๆนี่อย่างมั่วเนี่ย ลายมันเหรอหรืออย่างเนี่ย มั่วเดี๋ยวทำให้มันซุกมันก็กินได้หมดนะครับ หมดลงไป โอเคหาต่อครับหาต่อ นี่หน้ามันเริ่มท่วมแบบ ขึ้นเรื่อยๆที่ผมกำลังไปซ่อนตามพุ่นอยู่ ตากล้องเขาเจอตังเพ ต้นนี้มีปอ ต้นนี้แบบนี้ ตากล้องเขาก็ตาดีเต๊ะ ผมมาหาตังน้ำเลิกครับตากล้องมาซ่อนตังน้ำตื้นตากล้องบอกมีตั้งหันสวน ตรงไหนตรงไหน
นี่ เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ซะด้วย ชุบนี่อีกหนึ่งตัวครับเอ๊ะทำไมมีที่อีนี่ ไอ้แถวนี้จะมีหลายตัวครับ โอ้ยังเจมครับ ถือว่าอุ๊ย ถือว่าโอเคครับมาได้ป่าได้จิกุงครับ ของอร่อยครับนานๆได้กินทีครับ มาได้คุดแต่ก็ต้องลุยน้ำครับ อุ้ยเหลือบเหลือบโอ้โหตัวนี้กัดโคตรเจ็บ
มีตัวหนึ่งครับนี่
ไหน
แล้ว
ที่ไหนอ๋อนี่หัน มันจะอยู่ใกล้ๆกันชึบนี่ เนี่ยกอเดียวครับสองตัวละ เดี๋ยวลองก็ ใกล้ๆดูที่มีไหม โอ้ยมันจะไตออกอ่ะ พยายามไตออกแล้วอ่ะ เหลือบก็เยอะเหลือเกิน โอ้ เป็ดก็มี ที่กินก็ เจอแล้วนะครับ เฮ้ยเวลาผมไปหาตรงตื้นๆมันมาอยู่ตรงลึกๆคือเวลาผมไปหาตรงลึกๆมาอยู่ตรงตื้นๆอุ้ยติดอุ้ยได้อยู่ แฝงหนึ่งตัวครับ โอ้น้ำท่วมปลาวันนี้ โคตรเจ๋งครับ ไม่ตรงจุดประสงค์ครับ โอ้จะออกจะออก โหได้ยังเยอะผมบอกเลยตอนนี้ได้ยังเยอะ ผมคิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ อู้กันตะกล้องว่ะตอนแรกเนี่ยอู้กันตะกล้องว่าจะเปลี่ยนเป็นโซ่จิกุงนี่ก็ แต่มันเจอแค่ตัวสองตัวครับแล้วมันคราวนี้มันเจอตัวที่สามครับผมก็เลยเปลี่ยนมาโซ่จิกุงครับแล้วก็ได้เรื่อยๆครับโอ้โหยังเจมครับ เดี๋ยวหาต่อครับหาต่อ ไปพูดนี้กันนะ ที่แรกผมไม่ได้กล้ามาหาจิ้งหรีดนะครับโอ้ตอนนี้ได้เยอะมากอะ นี่ โอ้ มันจะเจอเรื่อยๆอะไรขนาดนี้ นี่ครับเห็นหนึ่งตัวนะครับ เจอบ่ยุดเลยครับ ยังม่วน อุ้ยไตออกไตออกอุ้ยไตออกกันแล้ว จะไปไตออกอะมันเริ่มหนาแน่นแล้วครับ มันจะไตออกอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวหานี่ แถวนี้น่าจะมีแหมครับ ทำไมก็ให้ นี่ก็ ผมว่าแถวนี้มันน่าจะนักนะเนี่ย โอเคครับ แต่ตอนนี้นี่คือผมฟ้อแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมาพอกันครับว่า เขาได้จิกกุงกันกี่ตัวครับแต่ที่แน่คือได้ยางเยอะแล้วพอไอ้พวก กอหญ้าพวกนี้นะครับ จะได้ก็ตึงมีครับ แต่ปัญหาคือผมมีเรือเนาะผมเข้าไปหามได้เนาะ ถ้ามีเรือนี่คือตามกอหญ้าพวกนี้ผมว่ามีแน่นอน 100% ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปพอกันครับว่าได้จิกกุงกี่ตัว แต่ตอนนี้คือน้ำยังเยอะ ทางเดินเขานี่ <laughs> มีแต่น้ำครับ ขึ้นเร็วขนาดนี้ มีตัวน้อยๆ โอ้โหไม่ หาสาย โอเคครับเดี๋ยวพอนะครับว่าผมได้ป่าได้จี้กุงทั้งหมดกี่ตัวนะครับนี่ใส่ไปก่อนครับแมงมุม บอกเลยว่าได้ยังเยอะก็ได้ตั้งใจว่าจะไปซ่อนที่กรุงนะครับ เอ้า ว้าดูครับ อย่างเยอะครับโอ้ต่อยตากระโดดออก ดูครับ ดู เกินคาดครับ นี่ครับอย่างเยอะเลยครับ กำแรกนี่กะว่า จะไปซ่อป่าครับจะได้ที่กรุงครับดูโอ้โห50-60 ตัวได้อยู่ครับ โอเคครับสรุปว่าคลิปนี้นะครับ ผมกลายเป็น มาซ่อที่กรุงนะครับ ครับผม อันผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ